สวัสดีครับพี่เพื่อนที่ติดตามรับชมคลิปทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวด์นะครับ วันนี้มาประจำวันที่เจ็ดสิงหานะครับผมสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้มีตู้เทอร์โบนะครับผมตู้เทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับผมเป็นเทอร์โบหน้าโค้งนะครับ ตัวนี้สูงเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมเซนติเมตรนะครับ หน้ากว้างหกสิบนะครับผมสูงเจ็ดสิบห้ากว้างหกสิบนะครับ เป็นเทอร์โบใหญ่นะครับผมตัวนี้เป็นหน้าโค้งนะครับเป็นหน้าโค้งนะครับผม สูตรสูตรยอดนิยมนะครับเล่นดนตรีสดนะครับผม เล่นอิเล็กโทรนนะครับผมเล่นคอมเล่นสดได้นะครับ เสียงกระเดื่องแน่นจุกอกนะครับผมตัวนี้มาพร้อมดอกนะครับ มาพร้อมดอกนะครับผมเป็นดอก P Audio นะครับผม P Audio เป็นโครงปั๊มนะครับ ตัวนี้มาราคาใบละ สองพันแปดร้อย นะครับผมใบละ สองพันแปดร้อย นะครับ ตัวเทอร์โบสิบแปด พร้อมโอนอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าไซส์เกินนะครับ ไม่สามารถเก็บปลายทางได้นะครับผมให้ลูกค้าพร้อมโอนอย่างเดียวนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับผม โทรมาสอบถามก็ได้นะครับตัวเทอร์โบสิบแปดนะครับผม ตัวเทอร์โบสิบแปดนิ้วพร้อมดอกนะครับผมราคาพร้อมดอกนะครับ สองพันแปดร้อย นะครับผม สองพันแปดร้อย จัดส่งฟรีนะครับรวมค่าจัดส่งนะครับผม สองพันแปดร้อย นะครับ ต่อใบนะครับผมต่อใบพร้อมดอกนะครับผมดอกเป็นดอกโครงปั๊มนะครับผม ของ P Audio นะครับ เป็นไม้อัดยี่สิบมิลนะครับผมไม้อัดยี่สิบมิลเกรด A นะครับ มีมุมยางนะครับผม ตัวนี้จะเป็นหน้าผ้านะครับเป็นหน้าผ้านะครับผม ถ้าจะใช้ตะแกรงก็ต้องไปวิ่งขอบนะครับผมวิ่งขอบใส่ตะแกรงเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้ติดตู้มาเป็นหน้าผ้านะครับเดี๋ยวให้ดูผ้านะครับ เป็นหน้าผ้านะครับอาจจะมีขาดนะครับผมอาจจะมีขาด บางใบนะครับบางตู้จะขาดนะครับ ถ้าเราจะใส่ตะแกรงก็ได้นะครับผมต้องไปใส่ ต้องไปเพิ่มเติมเอานะครับผมไปเพิ่มเติมเอานะครับ มีอยู่มีอยู่ทั้งหมดสี่ใบนะครับผมมีทั้งหมดสี่ใบนะครับ พร้อมดังนะครับผมพร้อมดังพร้อมเปิดนะครับตัวนี้ก็มีสเปคอนนะครับผมตู้ละสองตัวนะครับ ช่วงเช้าก็ลอง test ไปแน่นใช้ได้นะครับผมเสียงแน่นใช้ได้นะครับ เทอร์โบนะครับผมเป็นเทอร์โบหน้าโค้งนะครับ สีอาจจะต้องไปเก็บนิดหน่อยนะครับผมสีอาจจะต้องไปเก็บนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้มีหูนะครับผม ใบหนึ่งจะมีหูนะครับเป็นหูเหล็กนะครับผมเป็นหูเหล็ก ซ้ายขวานะครับผมด้านละตัวนะครับ ฝาเปิดจะอยู่ด้านบนนะครับผมฝาเปิดดอกนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผม ตัวนี้เป็นวงดนตรีแถวสุพรรณบุรีนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีสเปคอนนะครับผมสองตัวนะครับ สองตัวไว้ลิงก์กันได้นะครับผม เป็นไม้อัดนะครับผมไม้อัดยี่สิบมิลนะครับ ตามขอบก็อาจจะมีถลอกนิดหน่อยนะครับไปเก็บสีเอานะครับ แต่ลอง test แล้วก็เสียงแน่นใช้ได้นะครับผมไม่มีแตกนะครับตู้ไม่แตกนะครับผม แต่อาจจะมีสีถลอกนะครับต้องไปเก็บสีเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับผมราคาใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ใบละ สองพันแปดร้อย รวมส่งนะครับผม รวมค่าจัดส่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูดอกนะครับผมเดี๋ยวให้ดูดอกนะครับ ดอกเป็นดอกโครงปั๊มนะครับผมของ ของ พี ออ โด นะครับ สติ๊กเกอร์อาจจะหลุดนะครับผมสติ๊กเกอร์ตูดอาจจะหลุดนะครับ เป็นโครงสีฟ้านะครับผมโครงสีฟ้านะครับ ราคาพร้อมฟังนะครับผมราคาพร้อมดอกพร้อมฟังนะครับรวมส่งเรียบร้อยนะครับผม ใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่งนะครับผม ตัวนี้สินค้าอยู่ลพบุรีนะครับตัวตู้ คลิปวันที่เจ็ดนะครับผมวันที่เจ็ดสิงหานะครับ สินค้าอยู่ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับผม ก็สามารถติดต่อกันได้นะครับรับเองมีส่วนลดนะครับผม หรือว่าอยู่ไกลก็จัดส่งได้นะครับ รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับผม ชิ้นต่อไปเป็นเสียงกลางนะครับเป็น พี เอส สิบสอง นะครับผม มีเข้ามาสี่ใบนะครับ ตัว พี เอส สิบสอง จะมี จะมีสี่ใบนะครับผมมีเป็นคู่นะครับ มีสองคู่นะครับผม คู่ฝั่งซ้ายนะครับผมฝั่งซ้ายมือจะเป็นไม้สิบห้ามิลนะครับ เป็นไม้อัดนะครับผมเป็นไม้อัดนะครับสิบห้ามิลนะครับผมไม้อัดแท้นะครับ สิบห้ามิลฝั่งซ้ายจะเป็นสิบห้ามิลนะครับผม จะมีแหลมปากตัวใหญ่นะครับ แหลมปากใหญ่นะครับผม ตูดใดก็ ตูดใดน่าจะเป็น ห้าหนึ่งศูนย์นะครับผมห้าหนึ่งศูนย์นะครับตัวนี้มีเบ้าเสียบพร้อมนะครับผมมีเบ้าเสียบนะครับ มีเบ้าเสียบมีสเปคอนนะครับผมสองตัวนะครับ ไว้ลิงก์กันได้สีใหม่อยู่นะครับผมตัวนี้สีใช้ได้อยู่นะครับ ตัวตู้เสียงกลางนะครับผม สียังใหม่อยู่นะครับ ราคาใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ตัวตู้พร้อมพร้อมแหลมนะครับแหลมพร้อมปากนะครับผม ไม่มีดอกนะครับดอกไม่มีนะครับผมทั้งสี่ใบราคาเท่ากันนะครับ ราคาเท่ากันหมดนะครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ใบใบละ หนึ่งพันห้าร้อย รวมส่งนะครับผมจัดส่งฟรีใบละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวเสียงกลาง ตัวเสียงกลางจัดจัดส่งเก็บเป็นปลายทางได้นะครับผมเก็บเป็นปลายทางได้นะครับ ถ้าเก็บเป็นปลายทางก็คิดค่าส่งตามจริงนะครับผม ตัวหนึ่งก็ใบละประมาณสองร้อยบาทนะครับค่าส่งนะครับ ตัวของขวาคู่ของขวาจะเป็นไม้ยี่สิบนะครับผม จะหนักกว่านะครับแต่ว่า ความแข็งแรงจะทนกว่านะครับผมแข็งแรงกว่า กันกระแทกได้ดีกว่านะครับผม ซับเสียงได้ดีกว่านะครับฝั่งฝั่งคู่ของขวานะครับผม แต่ว่าตัวแหลมจะเล็กกว่านะครับไซส์จะเล็กกว่านะครับผม ตะแกรงเหมือนกันนะครับผมเป็นตะแกรงนะครับ คู่ฝั่งขวาจะเป็น ไม้ยี่สิบมิลนะครับผมไม้อัดนะครับ เป็นไม้อัดยี่สิบมิลนะครับผมอุปกรณ์ครบเหมือนกันนะครับผมมีเบ้าเสียบนะครับ มีเบ้าเสียบเหล็กนะครับผม ด้านใต้ตู้จะมีเบ้าเสียบนะครับผมไว้ตั้งขาตั้งได้นะครับ มีทุกใบนะครับผมเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็จะมี speakon เหมือนกันนะครับผมสองตัวนะครับ ไว้ลิงก์กันได้นะครับผมลิงก์ ตัวนี้ละใบละพันห้านะครับผมใบละพันห้าพร้อมพร้อมแหลมนะครับ พร้อมแหลมทุกใบนะครับผมแต่ว่าตัว ตัวคู่ของขวาจะเป็นไม้อัดยี่สิบนะครับผม ฝั่งซ้ายจะเป็นสิบห้านะครับแต่ว่าจะได้ตัวแหลมนะครับผม แหลมปากจะใหญ่กว่านะครับ ราคาเท่ากันนะครับผม พันห้านะครับผมพันห้าค่าจัดส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางบวกค่าส่งตามจริงนะครับผมใบละประมาณ สองร้อยบาทนะครับผม ตะแกรงเป็นมีตะแกรงนะครับ มีตะแกรงทุกใบนะครับผม ตัวตะแกรงก็จะมีมีโครงเหล็ก มีโครงไม้นะครับผมเขาจะทำโครงไม้ให้นะครับ ข้างในก็จะมีฟิลเตอร์นะครับผม มีฟิลเตอร์กันฝุ่นได้นะครับ แข็งแรงนะครับผมแข็งแรงนะครับ ตัวดอกแยกออกมานะครับผมตัวดอกแยกเพราะว่าดอกไซส์ไม่เหมือนกันนะครับ ดอกแยกขายต่างหากนะครับผมดอกเสียงกลางนะครับ สิบสองนิ้ว คู่แรกจะเป็น พี ซี เอ็ม นะครับผม พี เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้สองร้อยวัตต์นะครับผมแปดโอห์มสองร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้ดอกละห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ ดอกละนะครับผมดอกละห้าร้อยบาทนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับ มีอยู่สองดอกนะครับผมดอกเดิมนะครับเป็นของ P Audio นะครับผม เป็น ดอกเดิมๆนะครับผมยังไม่มีซ่อมนะครับ สองดอกนะครับผมสองดอกนะครับ ดอกละห้าร้อยบาทนะครับผม เก็บเงินปลายทาง บวกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผมดอกละนะครับ สภาพเดิมๆนะครับผมยังไม่มีซ่อมนะครับ ดอกละห้าร้อยบาทนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวดอกสิบสองของ พี ซี เอ็ม นะครับผม มาอีกคู่หนึ่งจะเป็น ตัวนี้สติกเกอร์หลุดนะครับผมเลยไม่รู้ว่าเป็นของค่ายไหนนะครับ แต่ว่าหน้าดอกก็สวยอยู่นะครับผมยังไม่มีซ่อมนะครับ กระดาษหนาใช้ได้นะครับผม เกรดดีอยู่นะครับผมดูจากกระดาษนะครับ ดูจากกระดาษดูจากแม่เหล็กนะครับผมเกรดดีนะครับ ยังไม่มีซ่อมทั้งสองดอกนะครับผม ตัวนี้แม่เหล็กใหญ่กว่านะครับตัวแม่เหล็กใหญ่กว่าราคาหกร้อยบาทนะครับผม ตัว ตัวไม่มียี่ห้อนะครับผมพอดียี่ห้อหลุดนะครับ ก็เลยไม่ทราบว่าเป็นเป็นแบรนด์ของอะไรนะครับผมแต่ว่าวัตต์เยอะกว่านะครับผมตัวนี้ดอกดอกละหกร้อยบาทนะครับ ตัว ตัวไม่รู้จักยี่ห้อนะครับผมดอกละหกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผมดอกละนะครับ ก็คือหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกค่าส่งนะครับผม อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีสองคู่นะครับผม สองคู่นะครับ อีกคู่หนึ่งเป็น พี ซี เอ็ม นะครับผม อีกคู่หนึ่ง No Brand นะครับ ตีเป็น No Brand ไปนะครับผมเพราะว่าไม่ ไม่รู้ยี่ห้อนะครับยี่ห้อลบนะครับผม วันนี้ก็มาเพิ่มเติมนะครับผมมีสินค้าเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ พอดีเพิ่งกลับมานะครับผมก็ พวกกันนะครับผมจากสุพรรณบุรีนะครับ นำมา รีวิวนะครับผมนำมาเสนอนะครับนำมารีวิวนะครับพี่ๆเพื่อนสนใจก็โทรมาสอบถามก็ได้นะครับผมเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่งนะครับ ตัวเสียงกลางกับตัวดอกเก็บเงินปลายทางได้นะครับผม ตัวตู้สิบแปดไซส์เกินนะครับผมเกินไซส์นะครับ คนส่งไม่รับนะครับผมต้องใช้อีกคนส่งหนึ่งนะครับแต่ว่าจะไม่มีเก็บปลายทางนะครับผม ตัวสิบแปดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวมีสินค้าใหม่ๆเข้ามาก็จะรีวิวเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ